โบราณเขาได้กล่าวไว้แล้วว่าชีวิตคนเปรียบเสมือนต้นไม้ เมื่อมีดอกออกผลแล้วจะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา เราเองแก่ชราทุกวันการบริหารประเทศก็ ทำมาด้วยความยากลำบาก บัดนี้อยู่เป็นที่รักอยู่เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวมหานครกำแพงแก้ว บัดนี้ธิดาสาวทั้งสองก็ยังไม่มีคู่ครองที่ ตามความหวังปรารถนาเราเองคือราชาลือชัยลูกสาวราทั้งสองคนคือละอองดาวและสกาวเดือนอย่างไรเพื่อนคู่นอนเมื่อลูกสาวไม่ได้แต่งงานสร้างความเดือดร้อนให้ผู้เป็นพ่อนอนตายตาไม่หลับ ลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญลูกคือดวงใจของพ่อแม่ลูกเจ็บพ่อแม่เจ็บลูกทุกข์พ่อแม่ทุกข์เมื่อลูกมีความสุขพ่อแม่พลอยปลาบปลื้มและยินดี ซึ่งนายพูดนี่ลูกได้เรียนจบได้ทำงานแล้ว
แกลูกเจ้าให้จบราชภัฏแต่จงกล้ากับ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะ
อ๋อเรียนควายบริหารธุรกิจหรือว่าสาขาคอมพิวเตอร์
ให้ลูกเรียนบัญชีกับจบแล้วหาอ่านทำไม
เรียนบัญชีตอนนี้ทำไรอ่ะ
ใกล้เบอร์กับ มันทำทำแต่มันเรียนมันนั่นแหละ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะให้ตัวเปลี่ยนเป็นแนวฮอตสเตท
โอ้แอร์โฮสเตสอยู่สายการบินไหนอ่ะ
ไอ้เจต้านี่รถไฟหัดใหญ่กับ
ใกล้โอเลี้ยงแล้วเลยไอ้ปรีด ยังคือไงก็ตรีดรถกล้วยกูลิทูจะปลบเพราะอะไรมาบู กูร้านก็จะ โจลูกกูได้ลูกกูทำงานใจการบินก้องแต่เด้อ
ทำไมไรเลย
ใกล้ตักแตนเติด เนอะ บินตันก็บินบินไม่ตันมันตอดเจี้ยลูกกูมัน
มันลูกเจ้า
เออ
ไอ้ตึงลูกชาย
ลูกชายทำงานไขว่คว้า
อ๋ออยู่แผนกไหนอ่ะ
จอดปลากับ
แหลมแหลมแรงไอ้ลอกเล็ก กับเจ้าเมืองเนี่ยเจ้าแรงห่านกล้วยกว้าเอือนจอดปลา
เออผมจะแบกหม้อแบตอยู่ทุกวันล่ะ
ตามันกล้วยกว้าก็ได้จอบก็ต้องจอบลูกมึงอันได้จอบไหมล่ะ
ที่หลังที่ก็ได้ครึ่งจอบ มันไม่แน่แล้วแต่ปริมาณปลา คนเราไม่ต้องกินได้มากความภูมิใจมีได้ทั้งปี ลูกกูถึงไม่ร่ำไม่รวยก็ไม่เคยเบียดเบียนพ่อแม่ เออภูมิใจเท่านี้เราเป็นเด็กเยาวชน ทำรายได้ให้กับครอบครัวไม่ได้แต่เราอย่าเบียดเบียนพ่อแม่เท่านี้ผู้ปกครองก็ภูมิใจแล้ว ลูกเราไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกเพื่อนก็ได้ผัวแล้วได้เมียแล้วยังก็เบี้ยพ่อแม่ใช้ลูกกูไม่เคยขอตั้งไว้เท่าได้ยิ้มของชาติ ป้าป้าไม่เคยขอ ลูกกันเยอะ
แต่ถึงลูกชายไม่ได้มาด้วยนายบองล่า
ไม่ได้มากับพอดีอยู่เรือน
โอ้จ้านไปเยี่ยมที่เรือนวันก่อนนิดไม่พบ
ไม่ใช่อยู่เรือนเอง
มันเรือนค่อย
เรือนจำกับ
ไปไล่วันแล้ว
ไปโยไล่ปีแล้ว ไม่กิดกลับบ้านพุทธ ไปกันไล่คนเด็กงานใหญ่หน่อยไล่กันรถกันแล้ว ตกเมาน้ำตมไป ไปติดปลอมลูกกู ไอ้บุญนู้อยู่ได้คนเดือนสองเดือนก็หยิกออกชาติลูกกูเจ้าหน้าที่รักเขาอนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต ภูมิใจจังเลยเว้ยโยจนร่างรัก ไม่ดีว่าบ้านไม่ปักเจ้าก้าวไม่ต้องซื้อจ้ำมือเหมือนเปือน อย่ามาบู มึงอะไรโบลูกติดร่างมาโมเปือน ถ้าลูกได้ดีพอได้โบ บางคนลูกก็ไปอยู่กรุงเทพโบได้ลูกก็อยู่บางแก่อยู่บางรักอยู่บางเก้นของกูก็อยู่บางกว้าง แม่ปักหมาโบกูกวนหัวจัก ลูกติดร่างนี่มึงยืนย่อเออเดี๋ยวมาจำติดกันไอ้ไอ้กูบอกให้รู้จะไม่เปรตพ่อไม่ใจติด เออมึงอย่าลืมถ้าไม่จัวก็ไม่กังร่างแรงไอ้ช่วยเราคุยกันหัว คนติดร่างไม่ใจติดว่าปลอดจัวจะเบิกไปติดปลอไม่ได้กันลุย โบไม้ตังไปติดอยู่กลักกลักไม่ใจจัวได้กันยังโบจัวจะเดินอยู่กันลุยไม่ติดกันยัง ปักตูร่างอันเหลือยกับเหลือยเล็กก็ไม่ออกออกกิมมาตัดก็ตัดไม่ออกแต่ใบพันเหลือยพลูดเดียวออก รู้จักกันอันโบเตียวไอ้เพิ่งลุดร่างมาเป็นแล้วนั้น <laughs> แหละแหละอีเปรต มึงอันใดติดต่อหลากูว่าไม่กี่วันแล้ว บาดหลวกไป
เออแนวคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันก็พอได้รับควัง
นั่นแหละจนกิดแหละแล้วติดร่างนี่มันดีเพื่อเพราะไม่ดีเพื่อไม่ดีก็ก้าวประโยชน์กันเจอ กูตามเลย การที่ติดร่างนี่มันมาดีไม่กูตื้อว่าถ้าลูกเป็นนายพอได้ย่อโมเป็นนายก็อย่าเอิดกันไม่เคยเบลอมาเจอจับเคยไหม เออ คนเราต้องทำความดี สร้างคุณงามความดีอยู่ในศาสนา ข้าววัดข้าวว่าหรือไม่กบวช ชีวิตประชาชนในเมืองเรานี่ถ้าว่าดีกันเป็นเลยนายสร้างไว้จับเคยกันไหมจุน เออกูตามแลกันเด็กไม่เต็งกันมั่งหม้อรักษาเคย เออไม่ตายกันจ้ากับปลากันได้อด ไม่ปักอืดวัดปลากริมก็อด นี่เออ กันดีกันจ้าตื้อแต่เจียนกันแม็ดบวชกันแม็ดแล้วกันยืนบาตรจนกันตุกเจ้าแล้วก็เคยใส่บาตรแล้วบวชกันแม็ดแล้ว คุยตามึงแหละตี้ คนดีที่ปลาตีเตรียวเนี่ยก็ไอ้ปูนนั่นคุยเจียงหัวกัน แกงหนักหน้าเลยไปน้อยป่าปลาตลอดอ๋อนี่ยังอาวุธกู ป่าปลากูแค้นได้เว้นมึงไปน้อยเว้นแคว้นปลาเป็นพวงพวงแคว้นไปตำเร่อปลาไว้กุมกล้องกูแหละไอ้กิมกล้องเว้นผมมึงจะได้ตายบุปลัดน้ำปลาในต้วงอะไรจุ่ม แคว้นไปพวงได้ไว้ตืบ ปลัดปลอมแล้วเมาเจ้าคนปอกูปอกูไม่แคว้นเรื่อยลอย
พอไอ้ปูนเอาแคว้นปลาก็ปลัดน้ำใต้ก็ไปก้องกับก้อนไม้ใต้ห้องปน แหลมแรงเปรต แล้วป้าปลาไปมึงป้าไปดีไอ้เลยแคว้นปลาพอได้กันปี้แคว้นปลาพอได้ช่วยเลือกลุ่มกลอง ไอ้นี่มึงป้าปลาไปมันดีเพื่อ
ไม่รู้กูว่าพอพอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู
มึงป้าปลาไปทำไมเด้อ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้
กูตามเลย
เล่งเปรตเปรตคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบเออ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเตียวควันคนตาย เวลามึงควันเขาตายมึงก็ต้องขึ้นศาล
กูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน หาเลือดไปดิ
คนเราขึ้นศาลมีหลายล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยนู่นแหละ
ไอ้ห่าเลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปน้อยป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว ลิโทกูรานหัวโปก กูจวกม่อม
แต่มาในอาจใหญ่ไม่ใจโจตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโด
ไงปลาก็ไม่จับมันแต่เด้ดำมันเด้ไม้ปะยุง
มันแหลนตึงตรงลุงแล้วก็ยังตามไปครูกูบอยโรจ้ะ
ได้ตายเอิงแล้ว
อย่าแล่งแล่งกับคนบากว่างมึงแล่งกว่างกับวานดีว่า พูดจ้าบ้าบ้าตั้งปีละลมนี่กำปัดเลย อืม ทีนี้คนเราม่อมพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา
นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอด
แคว้นปลาปลอดภัย ผมปลาปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว
ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแกร่งนักหน้านะ
ที่นี่ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จกับเล็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าสำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามพัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามพัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งงานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามพัวปี
มึงมึงแรงไงจัดแต่ว่าลูกกู เนี่ยกูลิทูจำนำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแรงไอ้ตึงกูจะไอ้ปอกูเจียงตึงดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรงเลย
แล้วว่าลูกมึงตามพัวจริงอ่ะ
ไอ้ลูกกูตามพวกแล้วมันนักหัวเคย ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวันหนึ่งกิโลแล้วกูตามเลย กูตามเลยจอปนักหน้าเรื่องเปื่อนกึ่นกึ่นแม่เอ้ย ไอ้โบ้กวนลังก็เมื่อไหร่ไร ไอ้พอรู้ว่าลูกเคยตามพวกก็จักคนแล้วไม่ยอมนอนกันแล้วกลางคืน ได้ไม้ไผ่คนอันแล้วเดินหลากตามยาวเดิน
จอย
ก็อีก้อยว่าในหลุงเร็วๆก็ได้แรงเรื่องเผือนก็ กูร้านเกิดได้จักราย
คนประนี้ก็ไม่ได้มั่วเรื่องเผือนอยู่เมื่องั้นจะปวนในเจียง่ายก็โยกันด้วยความรักเจ้ามากี้ คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแลกเรื่องเผือน
อย่ามาแต่จะกูแม่เกิดกวดลัง แม่เกิดกวดลังตายก็ตายกวดลัง
พ่อแม่
กาบปลื้อได้ตายแลกเรื่องเผือนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งไว้บนกวน อันนี้จะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ
ใจได้ตีใส่ลัง
แลกเรื่องเผือนนี่
แม่ผมชอบนักหน้าแลกเรื่องเผือน คิดแล่ตายวันก่อนเก้าวันจบที่มาวันกุนเต็มโบแลกเรื่องเผือนเป็นไปกัน